สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง มาพี่น้องไอ้คลิปนี้ไอ้สิมาเว้าเรื่องไอ้ การใส่ปุ๋ยรับรวงข้าวเหมือนเดิมพี่น้อง คือไอ้ ช่วงนี้ก็ มันเป็นช่วงไอ้ใส่ปุ๋ยรับรวงอะเนาะอันนี้ก็วันที่ยี่สิบสามแล้ว เพิ่นบอกว่ามันมันจะทันไหมเพิ่นว่า คือมันสิมันสิหลามันสิ ช้าเกินไปบ่น่ะนะ อืม ก็เลยก็สิมา เว้าเล่าสู่กันฟังพี่น้อง อืมเล่าสู่กันฟังโอ้ย ลิ้นก็อยากพันกันเนาะ อืม เอาวันนี้ก็วันที่ยี่สิบสามกันยาแล้วนะเนาะ อืม มันผมว่านะถ้าใส่ปุ๋ยช่วงนี้นะ ก็ยังพอทันอยู่พี่น้อง อืมผมว่าอย่าให้เกินวันที่ยี่สิบห้ากันยาพี่น้อง เพราะว่าอันนี้ข้าวนาปีนะพี่น้องข้าวนาปีข้าวไวแสงอะเนาะ อันนี้เป็นข้าวมะลิหนึ่งศูนย์ห้าพี่น้อง อืม ไอ้ข้าวไวแสงนี่ข้าวนาปีนี่ เฉลี่ยนะพี่น้องเฉลี่ยนี่คือ มันจะ ออกดอก ออกดอกนี่ประมาณ ยี่สิบตุลาพี่น้อง ออกดอกประมาณยี่สิบตุลาเก็บเกี่ยวประมาณ ยี่สิบพฤศจิกาอืมแต่มันก็อาจจะมีเร็วกว่านี้บ้างหรืออาจจะมีช้ากว่านี้บ้างคือเลทเลทก็ ประมาณวันที่สิบห้า <coughs> ถึงวันที่ยี่สิบห้าเออก็เลทเลทก็ประมาณนี้บวกลบห้าวันนะเนาะเออแต่เฉลี่ยคือกลางๆอ่ะประมาณวันที่ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด พฤศจิกาประมาณนี้อืม เก็บเกี่ยวเนาะ อืมออกดอกก็ประมาณวันที่ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ตุลาเนาะเออ ก็คือไอ้ข้าวนาปีนี่พี่น้องคือ มันจะ ยึดไอ้ แสงอาทิตย์เป็นหลักนะพี่น้อง เออคือคำพูดเขาไอ้วิชาการเขาก็บอกอยู่ว่าข้าวไวแสงเนาะเออคือมันมีข้าวไวแสงกับข้าวไม่ไวแสง อืมข้าวนาปีก็คือข้าวไวแสงพี่น้อง คือไอ้ ข้าวไวแสงนี่ มันจะยึด ดวงอาทิตย์แสงอาทิตย์เป็นหลักนะพี่น้อง คือพี่น้องสังเกตบ่ไอ้ช่วงนี้นี่ ดวงอาทิตย์นี่ มันสิขึ้นช้ากว่าเก่าเด้ เออคือก่อนคือผมสังเกตนะก่อนหน้านี้สักอาทิตย์หนึ่งนี่ ตีห้าครึ่งนี่มันมันสว่างอะเด้พี่น้องตีห้าครึ่งมันสว่างอะเด้ เนี่ยแต่พอมาอาทิตย์นี้นี่ ตีห้าครึ่งนี่ สลัวเสลียพี่น้องเออสลัวเสลียสลัวสโลน่ะเนาะเออโอ้ยเว้าก็บ่ถูก เออคือว่าง่ายๆคือมัน ดวงอาทิตย์มันจะขึ้นช้าคือเริ่มขึ้นช้าแล้ว เออ นี่แหละ แต่พอมันตกดวงอาทิตย์มันจะตกเร็วนะพี่น้องเออมันสิเริ่มตกเร็วมันบ่คือว่าง่ายๆคือ กลางวันมันจะสั้นกว่ากลางคืนกลางคืนมันจะยาวเออ กันนี่แหละพี่น้อง คือข้าวนี่ ข้าวนาปีน่ะ คือช่วงนี้มันข้าวมันจะเริ่มเฉื่อยแล้วนะพี่น้อง มันเฉื่อยคืออะไรล่ะ มันเฉื่อยก็คือมัน ว่าง่ายคือมันมัน มันจะไม่หากิน แล้วน่ะ คือมันจะไม่ค่อยโตแล้วน่ะ คือมันจะใบมันจะเริ่มตั้งเริ่มไอ้เขาเรียกว่าเริ่มตั้งท้องนะพี่น้อง เออ คือมันเริ่มตั้งท้องแล้ว เริ่มเฉื่อยเริ่มนี่แล้วอ่ะ เออ <coughs> เพราะฉะนั้นไอ้ การใส่ปุ๋ยก็คือ ช่วงนี้นะพี่น้องพอได้อยู่ แต่อาจจะช้าสักนิดนึง แต่ก็ยังพอได้พี่น้อง แต่ถ้าเลยวันที่ ยี่สิบห้า กันยาไปแล้วนี่มัน มันจะได้ผลผลิตที่น้อยลงนะพี่น้อง คือมันจะเริ่มไม่ค่อยกินปุ๋ยแล้วนะ เออ คือทำอะไรก็ ไม่ว่าแต่อะไรนะพี่น้อง คือทำทำให้มันถูกช่วงเวลาสักนิดนึง เหมือนอย่างสมมุติไอ้เราหกล้มอย่างเงี้ย หกล้มเป็นแผลถลอกเงี้ย คือถ้าเราล้างล้างแผลสดในตอนนั้นคือ มันจะได้ประโยชน์เยอะแม่นบ่แต่ถ้าเราไปล้างแผลตอนที่แผลมันตกสะเก็ดแล้วน่ะ ถามว่ามันได้ประโยชน์ไหม มันก็ได้อยู่พี่น้อง แต่ว่ามันได้น้อย อืม อันนี้ก็เหมือนกันแหละพี่น้อง การใส่ปุ๋ยข้าวก็ คือถ้าเราใส่ไอ้ช่วงที่มันแบบกำลังต้องการน่ะ คือช่วงที่มันแบบอยากมากๆนะพี่น้อง มันก็มันก็จะได้ผลผลิตสูงอะแหละ เออ ก็คือ เฉลี่ยนะพี่น้อง วันที่สิบห้ากันยา จนถึงวันที่ยี่สิบห้ากันยาช่วงนี้ เออ มันจะกำลังกำลังพอดี แต่คือที่พอดีสุดๆก็คือประมาณวันที่ยี่สิบนะพี่น้อง อืม สิบเก้า ยี่สิบ กันยานะเนาะ อืม แต่ใส่ช่วงนี้ก็ยังทันอยู่พี่น้อง อย่าให้เกินวันที่ยี่สิบห้าเด้อพี่น้องเด้อ อืม แล้วก็ได้ได้ได้ยินข่าวแว่วๆว่าไอ้ปีนี้นี่ข้าวสิเป็นราคานะพี่น้อง เออ ก็ก็ดูแลให้ดีๆหน่อย เพราะว่า มันสิออกฮวงแล้วเนาะ คือผลผลิตมันมันใกล้มันมันจะได้เก็บแล้วนะอืม คือช่วงนี้เราต้องไอ้ ดูแลเป็นพิเศษพี่น้อง น้ำในก็ให้มัน อย่าให้มันแห้งพี่น้อง อืม ให้ให้มันมีน้ำแน่ อืม กะ <coughs> ปุ๋ยก็แพงเนาะ ปุ๋ยแพงก็ภาวนาให้ข้าวแพง แต่ตอนนี้บ้านผมนี่ ข้าวแห้งอ่ะมะลิหนึ่งศูนย์ห้าน่ะสิบห้าบาทแล้วนะพี่น้อง มันมันขึ้นมาแล้วนะเออเริ่มขึ้นแล้วนะ แต่บัดยามขายนี่จักสิแนวใด <laughs> บัดยามขายบ่แม่นสิบแปดบาทคือเก่าบ่เนาะ อืม อ่ะพี่น้อง กะ ยังทันอยู่พี่น้อง คือช่วงนี้ยังทันอยู่ อย่าให้เกินวันที่ยี่สิบห้ากันยาพี่น้อง ใส่ปุ๋ยรับรวงอย่าให้เกินนี่ ถามว่าเกินได้ไหม ก็ไม่อยากให้เกินนะพี่น้อง แต่ถ้าจำเป็นจริงๆ แบบใครไม่มีเงินหาเงินไม่ทันอย่างนี้ก็เออใส่ทีหลังก็ก็ได้อยู่แต่ผมก็ไม่แนะนำอ่ะ เพราะว่ามันได้ประโยชน์ไม่ไม่ค่อยเต็มที่นะ อืม อ่ะพี่น้อง คลิปนี้ก็ซ้ำมีละพี่น้อง อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์พี่น้องเพื่อเป็นกำลังใจเนาะ อืมอ่ะไว้เจอกันคลิปหน้าครับผม อ่ะว่าวแล้วก็ไป